สวัสดีค่ะ ดูดวงรายเดือนดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ดวงคนวันอังคารงานเงินสุขภาพความรัก หรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอยากจะเตือนกับคนวันอังคารในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัว add ไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะดวงคนวันอังคารนะคะสถานการณ์เหตุการณ์โดยภาพรวมในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และเดี๋ยวนะคะ 10 สถานการณ์เหตุการณ์โดยภาพรวมคนวันอังคารในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ 9 ไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่ารักแล้วก็หวงแหนในงานในหน้าที่ในส่วนที่ตัวเองทำนะคะแต่9ไม้เท้าเนี่ยเรียกว่ารายล้อมไปด้วยงานเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของงานค่ะ1ไม้เท้านะคะธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองมีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่มีไอเดียใหม่ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะแล้ว1ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความสำเร็จนะคะความโดดเด่นด้วยนะคะยิ่งขยันยิ่งมีรายได้มากนะคะรายได้หลักๆจะได้มาจาก ความรู้ความสามารถของตัวคุณนะคะยิ่งเสียเหงื่อยิ่งได้เงินนะและอิทธิพลของ7เหรียญนะคะเรียกว่าคนวันอังคารในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะสร้างตัวตนนะคะหรือสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเนี่ยนะคะค่อนข้างจะมีความคาดหวังมากเลยทีเดียวบางคนนะคะช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะรอคอยเงินนะคะรอคอยผลผลิตรอคอยรายได้รอคอยการเก็บเกี่ยวนะคะก็เรียกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ อัศวินดาบนะคะต้องลุยต้องสู้นะคะอัศวินดาบเนี่ยเป็นไพ่นักรบเป็นไพ่ของคำว่าการลุยนะคะการลุยนะคะนะลุยแบบมีสติด้วยนะคะเรียกว่าต้องมีเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมพร้อมให้ดีด้วยนะคิงเหรียญนะคะบ่งบอกในเรื่องของความมั่นคงนะคะความมั่งคั่งนะคะ ในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินเนาะหรือคิงเหรียญเนี่ยบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้ด้วยนะคะอัศวินไม้เท้านะคะชีพจรลงเท้าเดิน เรียกว่าเดินทางตลอดนะคะขึ้นเหนือลงใต้หรือบางคนอาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศด้วยนะเดินทางแล้วจะรับทรัพย์เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะรวมถึงอัศวินไม้เท้าเนี่ยมันโดดเด่นในเรื่องของงานนะในเดือนนี้ใครที่รองานอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานบางคนมีแนวโน้มนะคะในเรื่องของคำว่าการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการโยกย้ายนะคะเพื่อที่จะรับตำแหน่งใหม่หรือโยกย้ายเพื่อเตรียมตัวที่อาจจะปรับฐานเงินเดือนใหม่นั่นเองนะคะก็เรียกว่างานเด่นเลยทีเดียวในเดือนนี้คนวันอังคาร Chariot นะคะเรียกว่าต้องเข้มแข็งนะต้องแข็งแกร่งนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่คนวันอังคารไม่ว่าคุณจะทำอะไรต้องมีในเรื่องของการเตรียมตัวนะคะเตรียมความพร้อมวางแผนนะคะในเรื่องของงานสิ่งต่างๆให้ดีเพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆนะคะให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะสามถ้วยนะคะเรื่องราวสิ่งดีๆนะคะการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะจากคนหมู่มากนะคะเรียกว่าสามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะงานรื่นเริงงานสังสรรค์นะคะงานเฉลิมฉลองนะคะอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาเหมือนที่บอกเนาะบางคนอาจจะมีเรื่องของการ ได้ตำแหน่งใหม่นะคะ คิงถ้วยความมั่นคงนะคะไพ่คิงถ้วยนี่เป็นไพ่ของคนใจดีนะมีน้ำใจชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือและคิงถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าเฝ้ารอเฝ้าคอยนะคะความสำเร็จความมั่นคงนะคะที่คุณเฝ้ารอเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะหกดาบนะคะใจเย็นๆค่ะทุกอย่างนะคะกำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะเจอกับมรสุมชีวิตนะคะหรือว่าปัญหาสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ไพ่บอกว่าทุกๆอย่างมันจะคลี่คลายแล้วนะทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นแล้วนะสิ่งที่คุณทำมาตลอดหรือว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่าเลยนะคะเรียกว่ามันกำลังงอกงามมันกำลังผลิดอกออกผลนะคะ เรียกว่ามันกำลังไปด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นทำต่อไปนะคะคุณมาถูกทางแล้วค่ะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะ เห็นไหมเด็กถือเหรียญความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเดือนนี้ถ้าในเรื่องของการค้าขายก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันนะคะเรียกว่าการค้าขายนี้ลูกค้าแน่นออเดอร์เยอะออเดอร์เต็มร้านหรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะอาจจะมีงานประจำทำอยู่แล้วไปมองหารายได้เพิ่มนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะอยากจะสร้างแฟรนไชส์นะคะเป็นของตัวเองนะคะและอาจจะมีในเรื่องของคำว่าสาขานะคะปลีกย่อยออกไปด้วยนะคะก็เรียกว่าการค้าการขายก็โดดเด่นนะคะในเดือนนี้การเงินคนวันอังคารนะคะขยันเข้าไว้ค่ะเหมือนที่ไพ่บอกยิ่งขยันมากยิ่งมีรายได้มากการเงินของคุณกำลังดีขึ้นนะคะในช่วงนี้เรียกว่าอะไรอะไรก็ดูเหมือนจะเป็นใจให้กับคนวันอังคารไปทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะโชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภมีค่ะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะในเดือนนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการได้รถใหม่นะคะซื้อรถใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการซื้อรถใหม่ออกรถใหม่นะคะก็ได้ด้วยเนาะเรียกว่า จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะการเงินนะคะก็เรียกว่าคล่องมือเลยทีเดียวในเดือนนี้การเงินค่อนข้างจะสะพัดนะคะเรียกว่าค่อนข้างจะคล่องมือใครที่การเงินติดติดขัดขัดนะคะที่ผ่านมาในเดือนนี้การเงินของคุณจะดีขึ้นนะแต่ก็ต้องมีในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะถ้าวางแผนในเรื่องของการเงินไม่ดีอนาคตก็อาจจะลำบากแต่ถ้าวางแผนดีอนาคตของคุณมันจะมั่นคงขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินบางคนอาจจะกำลัง มองในเรื่องของการลงทุนนะคะการศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการลงทุนการออมเงินออม เรียกว่าออมทองอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าการเล่นหุ้นนะคะทุกๆอย่างก็ต้องเรียนรู้เนาะแล้วก็ต้องหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะส่วนความรักนะคะ ส่วนความรักของคนวันอังคารนะคะเรียกว่าดูเหมือนจะเป็นรักที่ห่างไกลนะมันอาจจะมีระยะทางเข้ามานะคะทำให้เกิดความสั่นคลอนเกิดความหวั่นไหวนะคะเกิดความหึงหวงหรือว่าเกิดความระแวงกันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าตัวคุณเองนะคะคนวันอังคารถ้าห่างไกลจากครอบครัวห่างไกลจากคนรักคุณต้องพยายามติดต่อกับคนรักนะคะหรือว่าพยายามคอยถามไถ่นะคะหรือว่าอาจจะต้องแบบแสดงความชัดเจนนะว่าคุณยังมั่นคงกับเขานะคะคุณยังซื่อตรงกับเขานะคะรักของคุณเนี่ยนะคะเรียกว่ายังไปต่อได้อีกยาวเลยทีเดียวคุณได้คนรักที่ดีนะเรียกว่าโดยภาพรวมเนาะเป็นคนที่เรียกว่าเข้ามาเพื่อที่จะให้กำลังใจคุณนะคะหรือว่าเข้ามาส่งเสริมดวงของคุณนั่นเองและอิทธิพลของ3ถ้วยเนาะอาจจะมีข่าวดีนะเรื่องที่น่ายินดีบางบ้านนะคะบางครอบครัวอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มก็ได้นะคู่ไหนที่อยู่ใกล้กันนะคะไม่ได้มีความห่างไกลเข้ามาก็อาจจะมีในเรื่องของงานเข้ามาเนาะเรียกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของงานที่อาจจะแบบต่างคนต่างก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันคุณก็ยุ่งกับงานเขาก็ยุ่งกับงานเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของคนที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้ความรักเนี่ยนะคะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างแต่รักไม่ได้แย่นะคะแต่แค่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่านั้นเองส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าจะมีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาคุยมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นคนใกล้ไม่ใช่คนไกลนะหรืออาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยเคยพูดเคยคุยนะคะเคยหยอกล้อกันมานะคะหรืออาจจะทีเล่นทีหยอกกันมาก็มีโอกาสที่เขาคนนั้นนะคะหรือเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นนะคะสานความสัมพันธ์กันใหม่ก็ได้ด้วยนะ เมื่อกี้คนที่มีคู่นะคะถ้าไม่มีเวลาให้กันเนาะหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันพยายามแบ่งเวลานะให้กับครอบครัวบ้างนะคะพาคนรักพาครอบครัวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพักผ่อนมันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะหรือบางบ้านบางคู่บางครอบครัวมีโอกาสที่เหมือนที่บอกเนาะมีสมาชิกใหม่เพิ่มนั่นเองนะคะ ถ้าสุขภาพคนวันอังคารนะคะปวดเมื่อยค่ะเรียกว่าสุขภาพเนี่ยอาจจะมีการปวดเมื่อยเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะเกิดจากการทำงานหนักเกิดจากการหักโหมมากจนเกินไปนะคะทำให้อาจจะแบบร่างกายไม่ได้พักผ่อนนะคะมันก็เลยรู้สึกเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะบางคนนี่อาจจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆนะแต่ด้วยงานนะคะเหมือนที่บอกด้วยงานป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้นะคนวันอังคารนี้นะคะป่วยขนาดไหนก็ยังลุกขึ้นมาทำงานหรือวันหยุดอาจจะไม่ได้มีเวลาหยุดเลยนะในเดือนนี้เรียกว่าวันหยุดคุณยังติดต่อในเรื่องของงานยังต้องแบบตรวจงานหรือว่ายังต้องรับโทรศัพท์งานอยู่เลยเรียกว่าอาจจะพักผ่อนไม่เต็มที่หรือหยุดก็หยุดไม่ได้เต็มที่เท่าที่คุณต้องการนะคะ โชคลาภเหมือนที่บอกตัวเลขจากทะเบียนรถสำหรับคนที่ชอบในเดือนนี้คนวันอังคารมีดวงของการเดินทางนะคะเดินทางต่างถิ่นต่างแดนเดินทางไกลถึงต่างประเทศหรือเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไปตามหมู่เกาะการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเลทการเลื่อนในเรื่องของการเดินทางนะคะอาจจะผิดเวลาไปบ้างโดยเฉพาะใครที่เดินทาง โดยเครื่องบินนะคะเครื่องอาจจะดีเลย์นะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารกันบ้างค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้คำตอบในเรื่องที่เธอสงสัยค่ะ เลิกเครียดได้แล้วค่ะคนวันอังคารนะคะและความกลัวอยู่ที่จินตนาการนั่นแหละความจริงแล้วไม่มีอะไรที่เธอต้องกลัวเลยนะคะเพราะอิทธิพลของก้าวไม้เท้าบางทีก็กลัวกลัวกล้าๆนะคะกับงานกับสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายมาขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองนะคะเรียกว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข9มีเลข1มีเลข7มีเลข6นะคะและเลข5สำหรับคนวันอังคารที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะก็คนวันอังคารถ้าจะขอพรนะคะขอพรกับท้าวกุเวรนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีความศรัทธาก็ได้ด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าจะทำบุญนะคะให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอาหารของกินหรือน้ำดื่มจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันอังคารนะคะเด็กกุมารก็จะให้โชคด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นลูกหลานภายในบ้านนั่นเองค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันอังคารในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ